สินค้าที่ปล่อยออกไปแต่ละเดือนเนี่ยณวันนี้ก็เฉลี่ยเกือบ สามแสน ชิ้น ยอดขายของปีที่ผ่านมาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน ผู้บริโภคทั่วไปก็จะเปิดและดมอย่างนี้เลย แต่ที่ผมเดินขายและแนะนำลูกค้าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ ถือมือซ้าย นิ้วโป้งก็ปิดจมูกข้างซ้าย ดึงขึ้นไปข้างข้างขวา แล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยปิดข้างขวา ดมข้างซ้าย เพราะเวลาดมเข้าไปปุ๊บเวลาเราปล่อยปุ๊บมันจะโล่ง แล้วก็ความเย็นมันก็จะออกจริงๆแล้วการทำหงไทยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ตั้งแต่ต้นเนี่ยก็คือการทำพิมพ์เสนน้ำขายครั้งแรก ตอนนั้นก็คือทำกันในบ้าน ก็เลิกงานเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็มานั่งก็ทำกันยาวๆไปเลย ทำเสร็จแล้วก็เอาไปตะเวนส่ง เราไม่มีทุน เรามีแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียว แล้วเราก็แค่มีหัวใจพีคสุดเลยนะ การทำน้ำมันนวดแต่ทีเนี้ยมันเหลือตัวเนื้อเอามาหมัก ตัวเนื้อที่เรามาหมักเนี่ยแหละ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจัง นี่ทำไมมันดมไปแล้วมันมันโอเคอ่ะ เราก็เลยทำการเอาตัวเนื้อมาใส่กระป๋องเพื่อที่จะเอาไปให้ลูกค้าเราเนี่ยได้ทดลองซื้อใช้ดู สุดท้ายแล้วก็เป็นจุดกำเนิดจนถึงณวันนี้ก็เลยกลายเป็นตัวยาดมสมุนไพรขวดเขียวที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองนี่แหละครับ จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่เกิดการฮิตนะวันนี้เราก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าเรามีจุดยืนหนึ่งเลยก็คือการเอาใจใส่เรื่องของตัวคุณภาพทุกขั้นตอน ไม่ว่าเรื่องสมุนไพรที่สั่งมาต้องเป็นร้านที่ดีที่สุด สะอาดที่สุด น่าเชื่อถือที่สุด แล้วก็ตัววัตถุดิบเอามาประกอบกัน เอามารวมกันผสมกันเนี่ยก็ต้องมาจากเมืองนอกที่ได้ชื่อว่าเกรด เอ แล้วก็ตัวกลิ่นเราก็หมดกับกลิ่นไปเนี่ยมหาศาลเหมือนกัน เหมือนเป็นการวิจัยไปในตัวหนึ่งคือเรื่องราวพวกเนี่ยมันมันง่ายในตอนนี้ แต่มันยากในอดีตที่เราต้องวิวัฒนาการมันไปแล้วเนี่ยตอนนี้ ยี่สิบแปด รอบ นั่นคือเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับผู้บริโภคเลยว่าเราก็ตั้งใจเหลือเกินที่จะทำงานออกมาให้ดีดีที่สุดการทำพิมพ์เสนน้ำเป็นเรื่องบังเอิญมันเหมือนเป็นตัวจิ๊กซอว์ชีวิตเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราจะเป็นแบบนี้ แต่เรารู้แค่ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสมันก็เลยทำให้ตัวการทำพิมพ์เสนน้ำเนี่ยยังคงอยู่กับเรา ถามว่าณวันนี้โล่งไหมหายเหนื่อยหรือยังไอ้คำว่าหายเหนื่อยเนี่ยไม่มีเพราะว่ามันเหนื่อยมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเติบโตไปรายได้ต้องขึ้น เพราะณวันนี้บอกได้เลยว่าหงไทยเป็นชีวิตของเราของครอบครัวของทีมงาน เราจะไม่ทำให้ผิดหวังเรื่องของตัวคุณภาพเลย การเริ่มต้นของการทำอาชีพเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องไป สับสนเยอะ ไม่ต้องไปตะเวนเรียนรู้ศึกษาอะไรให้มันวุ่นวายไปหมด เอาจากสิ่งหนึ่งที่เรามีก่อน เรามีอะไร เราจบอะไรก่อน เรามุ่งกับสิ่งที่เรามีพื้นฐานในการเรียนรู้ก่อน ให้ไปทบทวนเรื่องเก่าก่อน อย่าเพิ่งไปเริ่มต้นใหม่ เพราะการเริ่มต้นใหม่มันก็นับจากเริ่มศูนย์ แต่เริ่มต้นจากการที่เรามีองค์ความรู้ก่อน ตรงนั้นเนี่ยเอาไปต่อยอดคือต้องสู้ ถ้าคุณไม่สู้ไปยาก ถ้าคุณไม่อดทนยิ่งยาก ถ้าคุณไม่มีความซื่อสัตย์ล้มเหลว